สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะคะ วันนี้เอี้ยงจะพาไปดูที่ชายหาดนะคะ หรือว่าทะเลนี่แหละค่ะ ไปดูนะคะว่ามีอะไรให้อัปเดตบ้างมีคนไปอาบน้ำหรือยังว่ายน้ำหรือยัง มีสาวๆในชุดบิกินี่หรือยังนะคะ นี่แหละค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะ ในหนึ่งปีที่จะมีไม่เกินสองถึงสามวันนะคะในที่ฟินแลนด์นี่ แต่ต้นไม้ยังไม่เขียวนะคะ ต้นไม้ยังเป็นอย่างนี้นะคะสองข้างทาง เราก็จะเดินเส้นนี้แหละค่ะ ออกไปนู่นเอี้ยงจะไปสำรวจเออด้วยค่ะ ไปสำรวจว่าต้นผักเสี้ยนเอี้ยงเกิดหรือยังนะคะ นี่แหละค่ะ อุโมงค์นี้ก็จะมีศิลปะนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ศิลปะเหมือนบ้านเราละค่ะ ศิลปะภายในผนังถ้ำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่บ้านเรานะคะ ที่มีศิลปกรรมแบบอุโมงค์นี้ เห็นไหมคะแต่ของเขาก็โอเคนะคะ ไม่เลอะเทอะเท่าไหร่ บ้านเรานี่ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ นี่ค่ะทีนี้ต้นไม้ยังหลนอยู่เลยค่ะ ยังไม่มีใบ ถ้าเดินมานะคะแต่นี่จะเป็นดงผักเสี้ยนนะคะยังจำได้ เราก็ไปกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรมั่งไม่รู้เมื่อไหร่นะเอ็งจะได้เห็นป่าเขียวขจีนี่ว้ายแต่ก็โอเคแล้วค่ะ ขอแค่หิมะหมดนี่นะคะ อะไรอย่างอื่นก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงนกร้อง นกมีความสุขมากเลยค่ะ อย่าว่าแต่นกเลยค่ะ คนก็มีนะคะ ความสุขนี้ มองไปตรงฝั่งนี้ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะจะเป็นที่ผักเสี้ยนยังเกิดนะคะ แต่ตอนนี้ยังต้องคอยไปอีกเป็นอาทิตย์แน่เลยค่ะ กว่าจะมีต้นไม้ขึ้นมาให้เขียวขจี กว่าจะผักเสี้ยนยังจะตื่นขึ้นมาจากการนอนหลับนะคะ ต้นไม้เขานี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะคะเนี่ยเด็กก็มาเล่นออกกำลังกายด้วยนะคะ ได้ยินเสียงนกร้อง ค่อยเข้าสู่บรรยากาศฤดูใบไม้ผลิหน่อยนะคะ ของแท้หน่อยนะคะ อันเมื่อต้นเดือนที่ต้นเดือนนี้นี่ค่ะทรมานมากเลย อยากให้ถึงฤดูใบไม้ผลิเร็วๆ นี่แหละค่ะ ภูเขาก็จะมีพวกหญ้าต้นเล็กๆนะคะ นี่นะคะบรรยากาศอย่างนี้นะคะ คนก็จะออกมาเดินออกกำลังกายกันเยอะเลยนะคะ โอ้ยไม่ใช่หรอกค่ะ หน้าหนาวคนก็ยังมาเดินออกกำลังกายนะคะ แต่ยังคนนะคะที่ไม่ออกมาเดินเพราะว่าขี้เกียจใส่เสื้อผ้าหลายชั้น ไม่มีความขยันเหมือนคนในพื้นที่นะคะ คนในพื้นที่เขาออกมาเดินกันจริงๆนะคะ เขาไม่สนค่ะว่าหน้าไหนแต่คนต่างพื้นที่นี่คือ ขอสนหน่อยเถอะค่ะ ฉันขี้เกียจใส่เสื้อผ้าหลายชั้น นี่นะคะ เมื่อตอนหน้าหนาวจำได้ไหมคะ ตรงนี้ก็จะมีหิมะ แล้วตรงบ้านหลังนู้นก็จะสวยเดี๋ยวจะพาไปดูตอนนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ให้ดูบ้านฝั่งนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็สวยนะคะ บ้านอย่างนี้ นี่แหละค่ะสวยมากเลยนี่แหละค่ะจำได้ไหมคะตอนหน้าหนาวบ้านหลังนี้ก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนะคะอุ้ยแต่ค่ะดอกไม้ออกแล้วนะคะดอกไม้มาแล้วนะคะ ดอกไม้ที่อื่นก็เกิดจนโตนะคะที่นี่เพิ่งเห็นนะคะ หูย เอาไปปลูกที่บ้านเอี้ยงเคยเอาไปปลูกแล้วค่ะแต่ว่ามัน มันไม่ขึ้นนะคะอันนี้เป็นตามธรรมชาตินะคะ ดอกไม้ออกแล้วก็แสดงว่าเดี๋ยวดอกไม้ดอกเหลืองๆเอี้ยงก็จะมาแล้วนะคะ <laughs> มีความสุขค่ะมารอบนี้ อุ้ยออกเยอะเลยค่ะแกบอกเดี๋ยวไปดูนะคะ สวยนะคะนี่ดอกไม้ตามธรรมชาติยังไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าดอกอะไรแต่ยังรู้แต่ว่าสวยมากเลยนะคะนู่นนะคะ แล้วแล้ว นี่นะคะ สวยมากๆเลยแล้วที่แน่ๆนะคะดอกสีเหลืองๆเขาก็ฟื้นคืนชีพแล้วนะคะนี่นะคะ นู่นนะคะอุ้ย ป่านี้ออกเต็มเลยนะคะสวยค่ะสวย เฮ้ยนี่แหละค่ะคือฤดูใบไม้ผลิของจริงนะคะสำหรับเอี้ยงที่เอี้ยงคอยมานาน แล้วดูนะคะโอ้ย มีความสุขนะคะ ฟังเสียงนกร้องนั่งอยู่ท่ามกลางดอกไม้ เมื่อกี้ที่ยังถ่ายให้ดูก็ว่าเยอะแล้วใช่ไหมคะแต่ อันนี้ค่ะคือ สวยมากเลยนะคะ โอ้ยเป็น หน้าโอ้ยออกเป็นป่าเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาชื่อป่าอะไรนะคะนี่ป่าตัวนี้นี่สวยมากเลยนะคะ อย่าว่าแต่เอี้ยงเลยนะคะก็ยังมีคนถ่ายเหมือนกันนะคะนั่นค่ะสองคนข้างล่างนั้นนะคะเขาก็ถ่ายดอกไม้เหมือนเอี้ยงนี่แหละค่ะ ออกเยอะมากเลย โอ้ย เป็นมุมที่จุดชมดอกไม้ได้เลยนะคะนี่ เธอสวยดอกสีม่วงด้วยนะคะ ธรรมชาติจริงๆนะคะธรรมชาติสรรสร้างนี้ นี่แหละค่ะบรรยากาศตอนห้าหกโมงเย็นนี้ มันได้ฟีลอย่างนี้นี่เองนะคะ เฮ้ยวันนี้ก็ได้มาพาชมดอกไม้แล้วค่ะที่แน่ๆค่ะวิดีโอนี้เอี้ยงก็จะถ่ายแต่ดอกไม้อันนี้แหละค่ะคือสวยนะคะนี่ใครไม่มาเห็นเหมือนเอี้ยงนี่คือจะนึกนี่นะคะพอจะนึกภาพออกไหมคะตอนนี้ ถ่ายเอี้ยงเดินอยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็ถ่ายลงมา คือเขาเป็นทั้งป่าเลยนะคะตอนนี้แต่ถ้ามีต้นไม้ขึ้นมาอาจจะมองไม่เห็นความงามของเขานะคะ แต่ตอนนี้คือเขาสวยมากก็ไก่ล้านตัวเลยนะคะ เดินมาต้นไม้ต้นนี้ก็เก่าแก่มากแล้วนะคะ โอ้โหแต่เขาสวยนะคะ ไม่รู้กี่ร้อยปีมาแล้วนะคะนี่ โอ้ยศิลปะที่สวยงามถ้าเขาแบบว่ามีใบไม้ใช่ไหมคะแล้วมองลงมาข้างล่างนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะสวยค่ะจินตนาการบรรเจิดเลยนะคะช่วงนี้เอี้ยงเห็นอย่างนี้แล้วค่อยคุ้มค่ากับที่คอยหน้า ร้อนหน่อยนะคะนี่ดูนะคะ ต้นไม้เออสวยค่ะไม่น่ากลัวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วค่ะ ไม่มีความน่ากลัวแล้วนะคะ เพราะว่ามองลงมาข้างล่างก็เจอดอกไม้ ตอนนี้ก็เดินมาถึงชายหาดแล้วนะคะ เอ่อ ยังเห็นคนนึงนะคะ เขามาว่ายน้ำจริงๆนะคะ นี่นะคะ เสื้อผ้าเขาอยู่บนสะพาน อ่า เห็นอย่างนี้น้ำก็เย็นนะคะ ไม่ใช่ไม่เย็นนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะอันนี้เองนะคะ อุ้ยไม่เข้าใจนะคะว่าสาวๆ อุ้ยนกเป็ดน้ำเขาก็มาว่ายน้ำนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็จะได้บรรยากาศแล้วนะคะ นู่นนะคะ นี่นะคะ ข้างบนชายหาด แล้วก็จะมี อันนี้อะไรเอ่ยมาใหม่แน่เลย ตื่นตาตื่นใจมากเลย นี่นะคะ เขาก็ช่างกล้าว่ายน้ำนะคะ อากาศอย่างนี้หนาวหนาวอย่างนี้ โอ้ยเป็นเอียงเอียงไม่ว่ายหรอกค่ะ เอ็งต้องคอยให้อากาศมัน ร้อนจริงๆนะคะ ถ้ามันร้อนนี่ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ตรงนี้ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ยามชายฝั่งเขานั่งดูกันนะคะ แหนะคะ ก็เป็นที่เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ถัดจากที่เปลี่ยนเสื้อผ้าก็จะเป็นที่อาบน้ำละค่ะ อาบน้ำก่อนลงทะเลนะคะ ใช่อะค่ะ นี่ละค่ะ โอ้ บรรยากาศตอนนี้ ถ่ายไปเลยนะคะ กว้างๆเลยนะคะ มุมไกลมุมกว้าง อ้าว สวยนะคะ สักพักหนึ่งก็จะเจอเรือใบแล่นอยู่ตามทะเล โอ้ย สวยค่ะ ค่ะ ถ้าทุกคนยังได้ดูบรรยากาศตอนหิมะช่วงที่ยังถ่ายไว้นะคะ บรรยากาศตอนนี้กับตอนที่หิมะมานี่คือแตกต่างกันมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถนนก็จะมีดินมีนี่นะคะ เดินสบายเลยนะคะ นู่นนะคะ ที่ออกกำลังกายก็จะมีสนามวอลเลย์บอลให้เล่นด้วยอะไรทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ถ้า นู่นนะคะ เขาก็ออกกำลังกายกันเยอะนะคะ อันนี้ละค่ะ ใช่ค่ะ แล้วสักพักหนึ่งร้านอาหารตรงที่เอี้ยงเคยบอกให้ดูใช่ไหมคะ เขาก็จะมาเปิดร้านนะคะ ทีนี้ปีนึงเขาก็จะได้ขายอยู่แค่สามเดือนนี่แหละค่ะ ที่เหลือเขาก็ปิดกิจการนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะนู่นนะคะ เห็นไหมคะ ร้านตรงนู้นนะคะ ปีหนึ่งขายอยู่สามเดือนนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมาขายแล้วล่ะค่ะ ขวามือเขาก็มาออกกำลังกายกันนะคะ นี่นะคะ นู่นนะคะ นี่นะคะ ถ้ามาถึงสวนสาธารณะถ้าใครเอาอะไรมากินนะคะ นี่ค่ะคือถังขยะเขาเลยนะคะ เป็นยังไงคะ มีทุกที่นะคะถังขยะแบบนี้ ถ้าอยู่ในตามสวนสาธารณะ ต้นไม้ก็ยังไม่ได้เขียวชอุ่มมาก นี่แหละค่ะ แล้วก็ตัดมานะคะ ร้านนี้ก็ก็ก็จะเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวนะคะจะพาไปดูนะคะว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่นะคะ เพราะหน้าร้อนกลับมาแล้ว สวยไหมคะ บรรยากาศตอนหน้าร้อนนี้ไม่มีหิมะปกคลุม เรามาดูดีกว่าค่ะว่าเขาจะเปิดกิจการเมื่อไหร่นะคะ เขาจะเขียนบอกอยู่นะคะร้านนี้ เปิดหรือไม่เปิดเมื่อไหร่นะคะ เรามาดูกันก่อน เขายังไม่บอกเลยนะคะว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่ แต่น่าจะเร็วๆนี้แหละค่ะ โอ้ เดือนห้าไหมคะ น่าจะเปิดเดือนห้านะคะ ใช่ละค่ะ น่าจะเปิดเดือนหน้านี้ละค่ะ โอ้ไอตรงนี้ก็เป็นที่ทำงานหรือเปล่าเอี้ยงก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่เห็นมีรถ รถบ้านเราเหมือนรถไถนะคะ นี่นะคะอยู่คันหนึ่ง ก็ไม่ค่อยมีคนอยู่แล้วน่าจะเป็นที่ทำงานเขาละค่ะ ป่านี่ตอนนี้นะคะ ต่อให้คุณมาเดินช่วงประมาณสองสามทุ่ม ท้องฟ้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เพราะ หน้าร้อนที่ท้องฟ้าที่ตกประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่มนะคะ ก็จะไม่น่ากลัวนะคะ ก็นึกว่ายังเช้าอยู่นะคะ หรือว่าบ่ายนี่แหละค่ะ ไปกันดีกว่านะคะ เดินมาก็นี่ก็คือทางกลับบ้านแล้วค่ะ แล้วก็มาโผล่ตรงที่โรงเรียนนะคะ อันนี้เป็นสนามของโรงเรียนมั้งคะ สนามเทนนิสนะคะ บอกแล้วนะคะว่าโรงเรียนกับป่านี่อยู่ใกล้กัน ถ้าบ้านเราก็โรงเรียนกับวัดนั่นแหละค่ะ ประมาณเดียวกันเลยนะคะ แล้วที่นี่รักธรรมชาตินะคะทำไงได้ มีป่าที่ไหนก็มีบ้านคนที่นั่น เด็กๆก็มาเล่นออกกำลังกายกันนะคะ ตอนนี้ป่าจะยังไม่สวยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คอยอีกสัก สองอาทิตย์นะคะ รับรองแตกยอดผลิใบอ่อนออกมาเขียวขจีสวยเลยนะคะ แต่เชื่อไหมคะ ยังไม่เคยเจอพวกสัตว์ป่าแบบเหมือนไส้เดือนบ้านเราเลยนะคะ มาอยู่นี่ไม่เคยได้เจอแล้วก็ อย่างพวก อะไรกิ้งกือหรือว่าอะไรเหมือนบ้านเราค่ะยังก็ไม่เคยเห็นนะคะ ไม่เคยเห็นจริงๆครั้งแต่มาอยู่นี่ ก็เลยไม่ได้กลัวอะไรมากเหมือนบ้านเรา อันนี้ลู่วิ่งนะคะ หญ้าเทียมอะค่ะ สวยจ้ะ นู่นนะคะ อันนั้นก็เป็นสนามฟุตบอล พอถึงหน้าหนาวก็เป็นลานไอซ์สเก็ตได้นะคะ ที่นี่เขาปรับเปลี่ยนได้ทุกอย่างแล้วค่ะ แล้วก็โรงเรียน จ้าแต่ยังมีหิมะให้เห็นอยู่นะคะ ประปรายค่ะคือไม่เอาไปละค่ะหิมะ ปกติต้นกอยกอยวูต้นนี้จะสวยนะคะ แต่ตอนนี้ ไม่มีอะไรให้สวยเลยนะคะ คือ
They all left.
ใช่ตรงข้ามมันก็คือบ้านนะคะ ที่พวกเอ็นอยู่นะคะ ปกติคือนางจะสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้คือ ก็ออกแต่แบบแนวจะบอกว่าหลอนไหมคะก็ไม่หลอนหรอกค่ะ ก็คอยเขาอีกแป๊บนึงแล้วเขาก็เกิดใบแล้วค่ะ เขายังไม่ตื่นจากการนอนหลับนะคะ สกูตเตอร์ตัดไปอย่างนี้ ไม่หายนะคะเขามีสัญญาณ จี พี เอส ค่ะ แล้วก็มาข้ามทางม้าลายนะคะ ที่นี่ โอ้ยไม่ไม่มีรถเลยนะคะนี่ ข้ามสบายไปหรือเปล่าคะนี่ ไม่มีรถให้นั่นเลย ถึงแล้วล่ะค่ะ แล้วเราก็จะเข้าบ้านไปกินกาแฟกันนะคะ มากินกาแฟตอนเย็นๆนะคะ ทุกคน